เอาความเป็นจริงนะ <laughs> ทุกครั้งที่ขึ้นมา cardio เนี่ยก่อนจะ cardio คือแม่งต้องนั่งทำใจเว้ย คือทำใจแบบ คือนั่งเปื่อยอ่ะ คือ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 ไม่รู้จะนั่งทำอะไรนั่งมึนแบบเนี้ยแบบ เหมือนทำใจที่จะต้องไป cardio อะ พอร่างกายไปอะไรรู้ปะแม่งล้าชิบหายขาคือแบบ ขาไม่มีแรง แต่วันนี้มีเรื่องดีนะครับ วันนี้มีเรื่องดีคือร่างกายมันก็ lean ขึ้นทุกวัน แล้วก็มันใกล้ไปถึงจุดที่เราจะโอเคแล้วอ่ะ อืม นั่นก็เลยดีใจมีกำลังใจทำต่อครับ อืม ก็ดีแล้วแหละ ก็เหลือวันนี้นับถอยหลัง เจ็ดวันสุดท้าย นับถอยหลังเจ็ดวันก่อนแข่ง เอ่อ IFBB Pro Qualify นะครับ ที่ประเทศฮ่องกงครับ อืม เอาวะ สู้วะ สู้ ต้องสู้ ต้องสู้แหละ ไม่มี ไม่มีทาง ไม่มีโอกาสแล้ว ไม่มีเวลาแล้ว เออ วันนี้เรามีนัดนวดนี่หว่ากับไอชี่ อืม เฮ้ย ขาล้าชิบโป๋ง ก็ วันนี้เราจะมีนวดต่อนะครับ หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วช่วงบ่ายๆเราก็จะไปนวดกัน โคตรดีอะ ไม่ ไม่รู้จะพูดคำไหน โคตรดี คือจะบอกว่าอย่างนี้ ในช่วงใกล้แข่งอ่ะ มันมีความเครียดมาค่อนข้างเยอะเว้ย เพราะฉะนั้นนะ เราจำเป็นที่จะต้องทำให้ร่างกายเรานะเว้ย ผ่อนคลายมากที่สุด ให้มันรีแลกซ์ที่สุด ไม่งั้นมันจะเครียด พอเครียดเนี่ย มันก็จะมีฮอร์โมน หลั่งออกมา ทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถไปถึงขีดสุดของการลีนไขมันได้นะครับ หรือว่ามันจะ มันจะไม่ค่อยดีอ่ะ กล้ามมันจะออกมาไม่ค่อยดี ส่วนตัวผมนะ อืม แต่มันก็สอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะเว้ย ว่าถ้าเกิดว่ามีฮอร์โมนหลั่งออกมา ฮอร์โมนความเครียดหลั่งออกมา ทำให้อ้วนเนี่ย ก็มี เออ ก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงใกล้แข่งเนี่ย พยายามทำให้ตัวเองผ่อนคลายมากที่สุด สิ่งที่ผมชอบก็คือหนึ่งในหนึ่งในนั้นก็คือการนวดนะครับ แถมยัง สอดคล้องกับประสิทธิประสิทธิภาพในการฝึก <laughs> โอ้ยกูเหนื่อย นะครับ สอดคล้องกับประสิทธิภาพในการฝึกด้วยนะฮะ อันนี้โคตรเจ๋ง เพราะว่า ในเรื่องของของกล้ามเนื้อนะครับ มันมีความสัมพันธ์กันอยู่ในนั้นนะฮะ ที่ผมเคยบอกไปไง อกกับหลัง นะครับ มันมีอิทธิพลกับหัวไหล่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณไปนวดนะ แนะนำ เจ้าพวกวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ sport massage นะครับ คนเหล่านี้เขาคุยภาษาเดียวกับเรานะครับ เขาจะเข้าใจว่ากล้ามเนื้อตรงไหนที่มันตึงนะครับ เขาจะรู้ว่า pectoralis major minor คือตรงไหนอะไรเงี้ย เขาจะคุยภาษากล้ามเนื้อได้นะครับ เราสามารถสั่งเขาได้อย่างใจนะครับ มันจะไม่คาใจนะครับ ไม่ต้องมาลุ้นว่าวันนี้กูจะโดนหมอนวด นวดปวดกว่าเดิมไหมวะอะไรเงี้ย เออ อันนี้แม่งน่ากลัว ผมเลิกเข้าร้านนวดแล้วนะครับ เพราะว่ายิ่งเข้าแม่งยิ่งปวด ก็เลยเซ็งนะฮะ เออ นั่นแหละครับ เอาเป็นว่าแนะนำครับ ถ้าเกิดว่าไม่รู้จะนวดที่ไหน ตอนนี้ในทีมผมมีน้องอยู่นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะจ๊ะ ขายของเลยนะครับ อืม อีกส่วนหนึ่งในมุมของนักกีฬาในเรื่องของการ posing การนวดก็สำคัญนะครับ เพราะว่าเราเจอว่าบางคนนะฮะ กล้ามเนื้อดี แต่ว่า present ออกมาไม่ได้นะครับ อันเนี้ยโคตรแม่งสำคัญนะเว้ย คือมึงฝึกมาสามมึงมาฝึกมาสามเดือนถึงหกเดือนเนี่ย lean มาชิบหายเลย กล้ามเนื้อดีมากนะครับ อยู่ในจิมนะ แต่พออยู่บนเวที โอ้โห เอากล้ามออกมาไม่ได้ อันนี้คือเรื่องใหญ่นะครับ อันนี้คือเรื่องใหญ่นะครับ แถมเวลาปั๊มนะฮะ อันนี้ผมแชร์เทคนิคส่วนตัวไปเรื่อยไปด้วยเลยนะครับ แถมเทคนิค แถมเวลาปั๊ม ถ้าเกิดว่าคุณมีความตึงตัวของกล้ามเนื้อที่มันเยอะอยู่แล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น บางคนเล่นกับอกปั๊มอกอย่างเดียวเลยนะครับ ปั๊มไหล่ปั๊มแขนอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ได้เรียงลำดับความสำคัญก่อน ปั๊มนั่นแหละอกกับไหล่อยากให้มันใหญ่ หลังไม่ออกจ้ะ เฟลกหลังไม่ได้จ้ะ หลังไม่ออก หมุนไม่ได้จ้ะ อกตึงนะครับ กางปีกไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคะแนนคุณหายไปแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะมีลำดับนะครับ ในการปั๊มซะด้วยซ้ำสำหรับตัวผมนะ คนอื่นผมไม่รู้นะครับ ผมใช้วิธีนั้นเลยนะ เพราะว่าผมเจอว่าแบบบางทีปั๊มอกเยอะไปแม่งอยากให้อกมันฟูๆเว้ย สรุปไหล่ไม่มาหลังไม่มานะครับ เพราะว่าอย่างที่เคยบอก muscle relationship ครับ หรือว่าความสัมพันธ์ของกล้ามเนื้อเนี่ย มันมีสิ่งที่สอดคล้องกันอยู่ ตัวนี้โคตรสำคัญเลย โอเค ไปก่อนดีกว่า เสียงเริ่มเปลี่ยนแล้ว เหนื่อย เสร็จแล้ว เดี๋ยวลงไปเอาขนมปัง sourdough ที่สั่งไว้ โคตรดีขนมปังเนี่ย เจ๋งมากบอกเลย ย่อยง่ายแล้วก็ดีต่อลำไส้เราด้วยครับ
Elevator is going.
คุณนุชอยู่ห้องเนี่ยนะครับ ขนมปังร้านเนี้ยผมเคยสั่งมารอบนึงแล้ว แล้วมันอร่อยมาก คือต้องบอกก่อนนะว่าแป้ง sourdough เนี่ย มันจะติดเปรี้ยวๆนิดนึง แต่ดีกับลำไส้นะครับทำให้สุขภาพลำไส้ของคุณเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับ นี่ไม่ได้อวยเขานะเว้ย ไม่ได้เขาเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะเว้ย คือสั่งเขาจ่ายตังค์เขานะ อืม แต่ว่าอยากจะบอกว่ามันดีจริง คือไม่มี น้ำตาลนะครับ ใช้น้ำมัน ใช้วัตถุใช้วัตถุดิบที่ดีอ่ะ คือคอนเซปต์ของร้านเนี้ยเขาเป็นคอนเซปต์ที่แบบว่าทำเหมือนกับให้คนในครอบครัวกินอ่ะ เข้าใจความหมายปะความหมายคือเวลาเราเราทำอะไรสักอย่างเนี่ย ถ้าเราทำกินกันเองอ่ะ เราจะเลือกวัตถุดิบที่ดีใช่ไหมอืม เพราะว่าเรากินของเราเองไง ร้านนี้เขาก็เหมือนกัน เพราะว่าเดือนหนึ่งเขาทำแค่สี่ครั้งเองมั้งสี่ครั้ง อืม ดู หน้าตาเป็นงี้ แล้วดูเขามี น่ากินมาก แต่ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะ เพราะว่าของมันดีอะเนาะ ก้อนละสามร้อยมั้งหรือสองร้อยจำไม่ได้ โอเค ไปกินข้าวกันดีกว่า เอาละครับ นี่ ไม่รู้เห็นเปล่า มันจะหก อาหารผม เห็นปะ ก็คือมื้ออันเนี้ย ทั้งหมดเนี่ยนะ เส้นทั้งหม้อกระทะเนี่ยนะ คือเส้นบุกนะครับ ก็คือ สี่สิบแคล ถุงหนึ่งถุงเล็ก ไก่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็มีผักเหมือนเดิมก็คือเป็นผักโขม ก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็ใส่พริกไทยนิดหน่อย แค่นี้แหละ ใช้ได้ละ อร่อยแล้ว เฮียหกเลยฮะ อืม ลองชิมดู ใส่พริกไทยเข้าไปหน่อย ให้มันมีรสชาติ อืม คือในช่วงเนี้ย ผมอาจจะเริ่มลด เริ่มลดเค็มลงแล้ว เพราะปกติอ่ะผมเป็นคนกินเค็มมาก คือผมเป็นคนกินเค็มมากผมบอกก่อน เพราะว่าเค็มมันไม่มีแคลอ่ะ อืม แต่พอช่วงเนี้ยเราก็เลยจำเป็นต้องเบาลงมานิดนึงในช่วง ตอนนี้มันเข้าเจ็ดวันสุดท้ายแล้วไง พยายามทำให้เกลือต่ำลงครึ่งหนึ่งจากที่ผมกิน อืม มันจะไม่บวมเยอะ อือฮึ อืม แต่ผมอะ จะทำ จะทำแบบนี้เฉพาะ เจ็ดวันสุดท้ายนะ อืม เพราะว่าโซเดียมอ่ะมันสามารถขับออกได้ไว อืม เดี๋ยวกินก่อน พอละ โอเคครับ แล้วนี่ก็เป็นมื้ออาหารที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็ไก่ร้อยห้าสิบข้าวหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วเดี๋ยวก็จะใส่พริกไทยนิดนึง เกลือนิดนึงก็เสร็จเรียบร้อยครับ ไปดีกว่า สี่ ห้า หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหก เจ็ดเชิดอกไว้ กว่าจะผ่านไปได้แต่ละวัน <sighs> ยากเย็นแสนเข็ญชิบหาย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ฝึกเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปฝึกที่สแมัช โอ้โห วันนี้โคตรเพลียเลย วันหลังฝึกขานะ แม่งโหนรกจริง เพลียแบบมันเพลียคูณสองอะนะ ต้องแบบ ชั่วโมงว่างเมื่อกี้ก็แบบหลับนิดนึงอะไรเงี้ย เดี๋ยวก่อนไปฝึกสแมัชก็กินข้าวมื้อสุดท้ายครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังฝึกเสร็จก็ดื่มเวย์กับ ไอ อันนี้ก็จบละเกลือแร่ โอเค ไปแล้วครับ แล้วเราก็ฝึกเสร็จแล้วนะครับ กับกล้ามเนื้ออก แล้วก็เก็บไหล่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็หลังแขนแล้วก็ท้อง หลังแขนไม่ได้ถ่ายลืมถ่าย วันนี้เป็นวันที่แม่งโคตรจะล้าเลย ขาไม่ไหวแล้ว หรือว่าอาจจะไม่ขาก็ไม่รู้นะ ไม่ไหวเลย ขาอ่อนแบบวันนี้แบบงอแงจริง โอเค ไปละ ก็วันนี้ อาจจะจบตรงนี้เลย เพราะว่า ผมไม่ไหวแล้ว หมดแรง กลับบ้านก็คงเมนูเนื้อเหมือนเดิมแหละเนื้อเนื้อปิ้ง ใส่บุกนิดนึง กับผักอะเหมือนเดิม วันนี้เหนื่อยมากแล้ว แค่นี้ก่อนนะ ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ อีกหกวันเว้ยสู้ๆ สวัสดีครับ ฝันดีนะครับขอบคุณที่ ดูจนจบนะครับ